ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์กันอีกครั้ง กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ที่คนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ศีลห้ายังถือได้ไม่ครบ แต่เขาคนนั้นคิดจะทำอะไร อึ้งกันไปทั่วเมื่อในหลวงรัชกาลที่สิบ มีพระราชปุจฉาถึงพระสังฆราชถามว่า จะส่งเสริมการเรียนการสอนพระบาลีอย่างไร ให้คนเข้าถึงพระไตรปิฎก ชาวเน็ตรั่น หรืองานนี้องคุลิมาลคิดจะเป็น ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวกันซะแล้ว แม้ แต่ยังขังเด็กไม่ยอมปล่อย กะจะให้ตายคาคุกกันเลย แล้วยังจะให้เชื่ออะไรกันอีกฮะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราว แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา ห้า นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คลิป ทำวันละหนึ่งครั้ง แชร์ลงใน เฟซบุ๊ก ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ ห้า คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอาไปเข้าเรื่องราวกัน เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อ สมศักดิ์เจียมธีรสกุล รองศาสตราจารย์อุ๊อดีต รองศาสตราจารย์ ทางด้านประวัติศาสตร์ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันลี้ภัยทางการเมือง อยู่ในประเทศฝรั่งเศส ได้โพสต์ จากเอกสารสองแผ่นว่า วชิราลงกรณ์มีหนังสือถึงสังฆราชถามว่าทำอย่างไรจึงจะให้คนเข้าถึงไตรปิฎก ผมเคยตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่า วชิราลงกรณ์มีลักษณะแปลกอยู่อย่างคือสนใจเรื่องพระสงฆ์เป็นพิเศษ นับว่าแปลกประหลาดอยู่ ในเมื่อการปฏิบัติอื่นๆของเขา ไม่สู้จะสอดคล้องกับคำสอนวงเล็บในพระพุทธศาสนาเท่าใด ที่เห็นนี้เป็นหนังสือที่เขาเพิ่งมีถึงพระสังฆราช เครดิต ข่าวสารงานพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นหนังสือสองฉบับ ฉบับแรกเป็นหนังสือราชการ หน่วยงานราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ที่พว ศูนย์สองจุดสอง ทับ เจ็ดสองสี่ศูนย์ สำนักพระราชวังพระที่นั่งอัมพรสถานเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ หนังสือลงวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสี่ เรื่อง พระราชปุจฉา กราบทูลสมเด็จพระสังฆราชสิ่งที่ส่งมาด้วย พระราชหัตถเลขาพระราชปุจฉา ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหัตถเลขาพระราชปุจฉา พระเดียงถามสมเด็จพระสังฆราชและพระเถรานุเถระทั้งหลาย ตามที่เชิญมาพร้อมนี้ จึงกราบทูลมาเพื่อทรงทราบฝ่าพระบาท ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่หัวนะจ๊ะ อ่านให้ถูกอย่าอ่านเป็นอย่างอื่นนะ และพระราชปุจฉาอีกฉบับว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทราธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา และทรงสนพระทัยศึกษาธรรมะ อันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสแสดงสั่งสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระไตรปิฎก อันเป็นหลักฐานการบันทึกองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้และการเทศนาสั่งสอนของพระพุทธองค์ จึงมีพระราชปุจฉาพระเดียงถามสมเด็จพระสังฆราชและพระเถรานุเถระทั้งหลายว่า จะส่งเสริมการเรียนการสอนพระบาลีอย่างไร ให้เข้าถึงพระไตรปิฎก ขอสมเด็จพระสังฆราชและพระเถรานุเถระทั้งหลาย ได้ถวายวิสัชนาในพระราชปุจฉานี้ด้วยเถิด นี่คือเอกสารฉบับที่สอง ในหนังสือนำส่งที่ ราชเลขานุการในพระองค์ มีถึงนั้น มาจากกองพระราชภารกิจ เก้าศูนย์สี่ กรมมหาดเล็ก มีเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย โปรดนำส่งกองงานเลขานุการภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสี่ แม้ขีดเส้นไว้ด้วยนะว่าต้องส่งวันที่เท่าไหร่ ฮ่าฮ่าฮ่า หนังสือพระสังฆราชนะ โอ้ เหลือเชื่อ ดังนั้นจากหนังสือฉบับนี้ ทางด้านพระสังฆราชจึงได้มีบัญชารายละเอียด ไปยังกรรมการมหาเถรสมาคมทั้งหลาย โดยมีรายละเอียดว่า ถวายกรรมการมสทุกรูป เรียบเรียงความ แก้พระราชปุจฉา ตามมติส่วนตน เป็นลายลักษณ์อักษรในรูปแบบเรียงความ มีความยาวพอสังเขปให้เห็นแนวทางปฏิบัติจริงได้ เพื่อประมวล ความถวายวิสัชนาต่อไป ทั้งนี้ขอรับภายในวันที่ สามสิบ เมษายน อ้าว ฮ่าฮ่าฮ่า บอกให้ส่ง ยี่สิบสี่ แต่พระสังฆราชมีบัญชาว่า สามสิบ เมษา ลงนามสมเด็จพระสังฆราช วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ โอ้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  งานนี้สงสัย องคุลิมาลจะกลับใจมาเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวยังไงก็อย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า แม้ศีลห้าชาวเน็ตเขาบอกนะไม่ได้แอดมินพูดเอง ยังถือศีลไม่ครบเลย วันก่อนมีช่อดอกไม้แบบนี้เป็นที่เลื่องลือใครไม่รู้จัก ล้าสมัยเชยจริงๆนะจ๊ะ และยุคนี้ก็มีรูปออกมาสามคู่เชียงชื่นแบบนี้ ไปไหนมาไหนควงสอง เป็นสามคน เพราะต้องให้เขารู้ว่าเรารักกันนะจ๊ะนะจ๊ะ ในเรื่องราวดังกล่าวของสมศักดิ์เจียมศิริสกุลมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ดอกเตอร์สุรพจน์ทวีศักดิ์ ปราชญ์ทางด้านพระพุทธศาสนาคนหนึ่งกล่าวว่า ในจักกวัตติสูตรกล่าวไว้ว่าจักรพรรดิผู้ปกครองโดยธรรมถือธรรมเป็นใหญ่จะต้องเข้าหาสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อสนทนาธรรมสม่ำเสมอ รัชกาลก่อนก็ปฏิบัติตามนี้แต่คนไทยไม่ค่อยอ่านพระไตรปิฎกเลยไม่รู้ว่าเป็นการปฏิบัติตามไตรปิฎกวงเล็บ หมายถึงการเข้าหาและสนทนาธรรมพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พูดจริงจังนิดหนึ่งในวงการพระสงฆ์ท่านปจุดอจุดประยุตโตเป็นปราชญ์พุทธที่ให้ความสำคัญกับไตรปิฎกมากที่สุดในยุคปัจจุบัน มีงานเขียนงานบรรยายจำนวนมากที่เสนอเกี่ยวกับการศึกษาสงฆ์ว่าควรเน้นศึกษาให้พระเก่งแม่นยำในคำสอนที่แท้ตามที่มีในพระไตรปิฎก วงเล็บเรื่องที่ควรปรับการศึกษาปริญญาเก้าให้เทียบเท่าปอเอก ท่านปอประยุตโตเคยเสนอไว้นานแล้ว จึงเป็นพระที่มีคุณภาพสอนประชาชนได้ถูกต้อง ก่อนหน้านี้ไม่นานรัชกาลที่สิบเสด็จไปพบท่านปอประยุตโตเป็นการส่วนพระองค์ไม่แน่ใจ วงเล็บย้ำว่าเดานะ ว่าท่านปอประยุตโตเสนอเรื่องนี้หรือไม่ปรการไปพบท่านปอประยุตโตนับเป็นการแปลกมากเป็นเรื่องที่วงการพุทธคาดไม่ถึงเช่นกัน แปลกแต่จริง เพราะได้ยินมาว่า พระอาจารย์ที่สนิทสนม ทรงอิทธิพล ได้รับการอวยยศพรวดพรวดพรวดในยุคนี้ เกือบทั้งหมดเป็นสายวิสัชนา หรือไม่ก็เป็นสายโหรา ส่วนพวกสายวิชาการประเรียนธรรมเยอะๆที่เคยฮอตในยุคก่อน พอมายุคนี้ตกกระป๋องหมด แต่คำถามนี้กลับทำเหมือนว่าสนใจในสายวิชาการ และตัวคำถามก็แปลก เพราะถ้าพระไตรปิฎกภาษาไทยนี่มีการใช้มากันเป็นร้อยปี สังคายนากันมาหลายรอบ สำหรับคนทั่วไปถ้าอยากเข้าถึงพระไตรปิฎกก็สามารถศึกษาเข้าถึงได้จากฉบับภาษาไทยได้เลย ทำไมต้องไปเรียนสอนบาลีก่อน เพราะเข้าใจว่าแม้แต่พระประเรียนหลายประโยค ปกติก็อ้างอิงจากฉบับภาษาไทยทั้งนั้น ปร อ่านแล้วก็เงง มันเป็นเอกสารที่เหมือนแสดงว่ามีเลขารับฟังมาก็เลยมาพิมพ์เล่าแบบตัดตอนตัดต่อ ไม่ใช่คนเขียนเอง ทำไมราชเลขาดันทำหนังสือปะหน้าว่าเอกสารแนบเป็นพระราชหัตถเลขา ศีลห้ารักษาให้ครบได้ก่อนดีไหมพ่อ โอ้ จุกเลยงานนี้เจอลูกนี้เข้าไป แม้ไปไหนสามคนแล้วจะให้เขาว่ายังไงล่ะครับ แล้วเรื่องขังเด็กละลืมหรือยังฮะ ตีจึก จึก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 เฮ้ย เอามองบนสักหน่อย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น สนใจพระสงฆ์ที่มียศมีตำแหน่ง ดูหมอแม่นมีของ แต่ไม่ได้สนใจพระธรรม หลักธรรมสามประการของพุทธศาสนา ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แก่นหลักๆสนใจจะทำบ้างไหม หรือคิดว่าปล่อยนกปล่อยปลาได้บุญแล้วก็ควรรีบปล่อยเด็กๆนะ อีกหลายชีวิตที่สั่งขังกง แฮชแท็ก เสริมส่งบุญบารมีได้ดีและเห็นผลทันที ลองสิลองทำดู เออ น่าคิดนะ วันนั้นไปพบท่านปอประยุทธ์ ประยุทธ์โต ก็มีเจ้าคุณพระไปด้วย ที่พระปัญญาตั้งข้อสังเกตเรื่องเจ้าคุณพระเขียนคาถาบาลีแก้โควิด ตั้งแต่เดือนมกราอาจมีการสนทนาขอคำแนะนำจากท่านสมเด็จประยุทธ์โต เคารพเหนือหัวจริงๆก็สมเด็จพระมหาสมณเจ้าท่านปอประยุทธ์โตนี่แหละ ท่านพุทธทาสเป็นพระเถระที่แตกฉานเรื่องธรรมจริงๆครับ หรือเขามองเป็นอาวุธเป็นหนึ่งในเครื่องมือ ลองคิดดูสิในศาสนาพุทธแบบไทย ตัวเองเป็นเทพมาจุติต้องเป็นที่เคารพยำเกรงของคนธรรมดา ลองนึกถึงภาพคนไทยเลิกนับถือพุทธเลิกเชื่อพุทธแบบไทยๆไป ไม่ต่างจากยศเทพรอยหลุดไปเช่นเดียวกัน เหมือนคุณเป็นนักเลงแล้วมีข่าวลือว่าคุณฆ่าคนร้อยคนได้ด้วยมือเปล่า คุณอยากจะให้ศัตรูเชื่อแบบนั้นและคุณหลีกเลี่ยงคำพิสูจน์ความจริงต่อหน้าศัตรูของคุณ ครองเรือนผัวเดียวเมียเดียวยังทำไม่ได้เลย แล้วจะมีหน้ามาสอนให้คนใฝ่ธรรมะดีดีนะ บอกแล้วองคุลีมานอยากจะเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวงานนี้ สนใจเรื่องธรรมะแต่ศีลข้อสามยังทำไม่ได้ไม่มีทั้งห้าข้อเลยมั้ง ทำให้ได้ครบศีลห้าข้อก่อนประชาชนอยู่ดีมีความสุขแล้วค่อยมาว่ากันนะ เรื่องปฏิบัตินี่ศีลห้าข้อไม่ได้เลยสักข้อหนึ่ง หนึ่งสั่งอุ้มฆ่าสองขโมยเพชรซาอุสามเปิดฮาเลมสี่บอกไม่ยุ่งการเมืองห้าทั้งค้าทั้งเสพแต่ละข้อดีๆทั้งนั้นเอาไปให้สุดทางเลยนะ เออไม่แปลกครับคนที่อยู่ในกลุ่มความเชื่อย่อมรู้ตัวในบาปที่ตนกระทำ มันย่อมมีความอยากล้างบาปอยู่บ้างเหมือนกับฟาโรห์สมัยยุคกลางที่ลงทุนสร้างโบสถ์อะไรต่ออะไรมากมายก็เพื่อล้างบาปทั้งนั้น มีนักบวชทักมาให้ทำเท่านั้นแหละโอ้ อันนี้ท่าทางจะเดาถูกนะเนี่ยมาถูกทาง ประเทศที่ย้อนแย้งไอ้กรวย เออเอาให้พระราชามีทศพิธราชธรรมก่อนได้ไหมครับ ขั้นต่อมาถึงให้พระถังจำฉังไปอัญเชิญพระเทพไตรปิฎกมาจากชมพูทวีป ฮ่าฮ่าฮ่า เขาปลูกฝังเรื่องธรรมะราชินี ชูแม่เขาเป็นคนฝักใฝ่ธรรมะมาตลอดอาจารย์อย่าลืมบัดนี้พระราชอำนาจในการแต่งตั้งสมณศักดิ์ได้มอบให้ ตัวเขาโดยสมบูรณ์แล้วเอาแค่ปรประยุตโตเป็นวัดพระวัดราษฎรแต่ได้เป็นถึงเจ้าประคุณสมเด็จราชาคณะ ไหนจะเรื่องสมณศักดิ์สมเด็จสององค์ในวัดไตรมิตรเรื่องการตั้งเจ้าคณะหนกลางที่ตอนแรกบัญชีมหาเถระสรุปแล้วแต่ไม่รู้อีท่าไหนเปลี่ยนชื่อเอาดื้อๆ พระผู้ใหญ่เงียบเป็นเป่าสากเพราะกลัวอดได้สมณศักดิ์มหาเถระก็ไม่ต่างอะไรจากยูฟ่าเสือนอนกินดีๆนี่เองโอ้อันนี้มองการเมืองในวงการสงฆ์ทะลุโป๊ะเช ทันทีเลยฮ่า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  เอาเรื่องราวนี้ไม่ต้องงงนะครับท่านทั้งหลาย วันนี้มันมีเหตุผลหลายเรื่องหลายราวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าคิดว่าวันนี้องคุลิมาลจะกลับกลายร่างมาเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเป็นไปไม่ได้ ตราบใดที่ยังขังเด็กอยู่ในกรงเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ตราบใดที่ยังมีฮาเลมมั่วเซ็กมั่วกามาแบบนี้ อย่าบอกนะว่าฮาเลมไม่มีจริงอย่าบอกว่าว่านามสกุลสิริวชิรภักดิ์ทั้งหลายไม่ใช่เมียของกู งานนี้ อายุก็ป่านนี้แล้วยังอยากจะมีเดียมเด็กๆกันมากมาย โอ้เหลือเชื่อจริงๆประเทศไทย เอาทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ศีลห้ายังถือได้ไม่ครบแต่คิดจะทำอะไร อึ้งกันไปทั้งบางเมื่อในหลวงรัชกาลที่สิบ มีพระราชปุจฉาถึงพระสังฆราช ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่าไม่พบ หนึ่งพันเก้าร้อย คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่สองสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของ
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรมยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ